สวัสดีครับ ผมนายพรวีสังสีโหนะครับ นักศึกษาภาคชั้นปีที่สามภาควิชาครุศาสตร์อุตสาหการนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ยิง หัวนะครับ เป็นหลักการง่ายๆในเกมที่ชื่อว่า Valorant นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
นะครับ เราก็เข้าสู่เกม Valorant แล้วนะครับ แล้วก็จะมีคำเตือนนะครับ โปรดอ่านก่อนทำการเล่น นะครับ เข้าสู่การสอนนะครับ เราต้อง เมื่อเอ่อโทษ เข้ามาในหน้าเกมนะครับ เลือก โหมดไหนก็ได้นะครับ แล้วมันจะมี ปุ่มทางด้าน ซ้ายมือของคำว่าเริ่มนะครับ ที่เขียนว่าโหมดฝึกซ้อมนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ หนึ่งทีครับ สองทีก็ได้นะครับ กดเข้าไปที่การทดสอบการยิงปืนนะครับ รอสักประมาณหนึ่งวันนะครับ นานเกิน อ่า เราต้องเข้าสู่ หน้าของการฝึกซ้อมนะครับ เราก็จะมีตัวละครทั้งหมดในเกมตอนนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ แล้วก็กดกดเลือกตัวอะไรก็ได้นะครับ ปุ๊บ อ่า ครับ ถ้า ในการที่เราจะแบบ เอ่อ เริ่ม ฝึกในการยิงหัวนะครับ เราต้องเริ่มที่ คำว่าฝึกซ้อมก่อนนะครับ โป๊ะ อ่า แล้วทุกอย่างก็ เมื่อกด บี เราก็จะเป็นการเลือกซื้อปืนนะครับ ทักษะการยิงหัวนะครับ ง่ายๆครับ เอาเป้าไปทาบที่หัวนะครับ โป๊ะ นะครับ ทำให้ชินครับ เป็นหลักการง่ายๆของ การเล่น Valorant นะครับ โป๊ะ โป๊ะ ถามว่ายิงที่ตัวได้ไหม ได้ครับ น่ะ แต่มันไม่ตายเห็นไหมครับ เราต้องยิงที่หัวนะครับ โป๊ะ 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 ยิงที่หัวจะทำให้ เอ่อ ประสิทธิภาพในการยิงของเราสูงขึ้นนะครับ ศัตรูไม่มีโอกาสสวนเราแน่นอน โป๊ะ โบ๊ะ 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 ทำให้ชินครับ เริ่มจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย ขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวา อะไรประมาณนี้ครับ ครับ ถามว่าทำไมถึงยิงตัวไม่ตายนะครับ เราจะมา test damage กันนะครับ damage ในการยิงตัวนะครับ โบ๊ะเนี่ยครับ เนี่ย มันแค่สามสิบเก้านะครับ ซึ่งเลือดในเกมเนี่ยมันจะมีเอ่อประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ยิงนัดเดียวไม่ตายแน่นอน แต่ถ้าเรายิงที่หัวปุ๊บ โบ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะแบบ advance นะครับ เมื่อฝึกซ้อมแบบเราช่ำแล้วเราก็ มาเริ่มแบบนี่ครับ ครับ นี่ครับ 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 โอ้ครับ ยิงหัวไปเรื่อยๆนะครับ โบะ โบะ โบะนะครับ นะครับ จริงๆผมก็คือแบบช่ำแล้วครับ แต่ว่ามาสอนในการในการยิงหัวนะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปลองเล่นกันดูนะครับ ไปกันเลยครับ เห็นไหมรอห้องนานเกิน
Match found.
นะครับ ยิงหัวมันก็ง่ายง่ายครับ นะครับ ยิงหัวมันจะปืดเดียวอะครับ ปืดเดียวเท่านั้น ครับ ยิงหัว
I know what must be done. My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive.
ยิงหัวครับ <laughs> เมื่อกี้ผมลองเล็งให้ดูนะครับ ว่าแบบมันยิงไม่โดนหัวครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ยิงหัวครับ ปืดเดียวเท่านั้น ยิงหัวครับ จริงๆ จริงๆ นี่เป็นการยิงหัวนัดสุดท้ายของผม ผมขอปืนแล้วกัน ถามว่าใช้กับสไนได้ไหม ง่ายๆครับ
สำหรับวันนี้การสอนยิงในเกม Valorant ของผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ